ครับ
Congratulations จ้าเรียนจบแล้ว
ขอบคุณมากเลยครับผมก็อ๋อโอ้มีสงครามด้วย มีสงครามนะครับอ๋อก็ดีใจครับว่าวันนี้จบแล้วนะครับผมก็ตลอด 4 ปีที่ผ่านมานะครับผมก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยแหละนะครับผมตั้งแต่ปีหนึ่งเลย
สาหัสสากันยังไงบ้าง
สาหัสยังไงบ้างก็ในช่วงที่แบบว่าการ manage นะครับในช่วงนั้นบางทีเราแรกๆเรายังแบบปรับตัวยากเหมือนกันตั้งแต่ตอนนี้คือผมอะเข้าวงการประมาณปี2เราเริ่มทำงานเต็มๆประมาณปี2ครับแต่ว่าเราก็แบบผมทำงานธุรกิจอยู่แล้วแหละตั้งแต่ตอนปี1ใช่ครับก็ธุรกิจเรายังพอแบบว่าระหว่างเรียนมีแบบว่าพักเบรกมีทำได้แต่วงการบันเทิงไม่ได้เราจะต้องไปอยู่ในกองถ่ายครับเราจะต้องไปอยู่ตามอีเวนต์ต่างๆเราก็มีการจัดการครับแรกๆก็อาจจะยังแบบปรับตัวไม่สามารถที่จะแบบว่าเอ้ยเราต้องอ่านหนังสือด้วยนะเราต้องทำกันนี้ตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ ก็ช่วงแรกๆปรับตัวครับจนผ่านมาเรื่อยๆเริ่มปรับตัวได้ผมก็ไม่เน้นเลยว่าเรียนคือเรียนเลยงานคืองานเลยทุกอย่างก็ออกมาแบบ perfect ครับจนแบบว่าเราก็ตั้งใจทำทุกอย่างครับในทางด้านเรียนเองแล้วก็ในทางทั้งวงการบันเทิงเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นละครเองร้องเพลงหรือว่างานต่างๆจนนะครับจนเราวันนี้ครับก็สำเร็จแล้วครับ
มาถึงวันนี้ก็ชื่นอกชื่นใจไปเลย
จบแล้วครับ
หาย
เนาะ
ชื่น
เหนื่อย
เออ
ใจครับจริงๆจริงๆผมอะ เด็กๆผมเคยคิดอย่างนี้ด้วยนะคุณด้วยความว่าเราพยายามทำงานตั้งแต่เด็กทำงานแต่เด็กแล้วผมรู้สึกว่า เราไม่ต้องเรียนจบนะครับเราก็จะสามารถเป็นเศรษฐีได้นี่นะครับคิดตอนประมาณป .4 เพราะตอนนั้นขายสติกเกอร์ได้แล้วประมาณแบบประถมขายสติกเกอร์ได้ละแผ่นละ2 บาทอะไรเงี้ยลูกเม็ดละบาทนึงอะไรเงี้ย
เออ
เอาแบบของที่บ้านมาขายแล้วไม่คืนทุนที่บ้านนะครับอย่างที่เคยเล่าให้ฟังไปนะครับก็รู้สึกว่านี่เราจะเป็นเศรษฐีได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเรียนจบก็ได้เราคิดในวัยเด็กนะครับเราได้อากงครับอากงก็สอนคืออากงผมอะ ตอนเด็กๆอยากเรียนมากแต่ด้วยความว่าทางครอบครัวครับนะตอนนั้นยังแบบว่าเป็นเหมือนแบบคนลูกคนจีนครับคนจีนมาแล้วก็เสือพื้นหมอนใบ แล้วอากงไม่มีโอกาสได้เรียนเพราะต้องส่งน้องๆเรียนอากงก็พูดผมมาคำนึงแบบเล่าตอนนี้ประมาณนี้ให้ฟังแต่จริงยาวกว่านี้เยอะเลยครับว่าแบบว่าอยากให้ผมแบบตั้งใจเรียนผมแบบถ้าอยากเรียนก็เรียนไปเถอะเดี๋ยวกงส่งเองอยากหยุดเมื่อไหร่ก็บอกอยากไปต่อเมื่อไหร่ก็บอกแต่กงอยากให้เรียนไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะรู้สึกว่าเราแบบพอใจ นะครับมันเป็นแรงบันดาลใจจนถึงวันนี้แล้ววันนี้เราเรียนจบแล้วครับ
ก็เลย
กงผมเป็นคนไม่ค่อยยอมออกจากจังหวัดตราดเลย เป็นความดีใจมากคือชวนกงมาแฟนมีตนะครับทุกปีกงไม่มาเลยนะครับเพราะกงไม่ชอบเดินทางนะครับแต่ว่าเดี๋ยวใช่ครับเศรษฐศาสตร์ครับเดี๋ยววันที่17นี้
กระซิบดังเลย
17 นี้ครับเดี๋ยวกงก็จะมาด้วย
อัปเดตอ่า
กงอยากมาเห็นคือไม่เคยเห็นกงเอ่ยอย่างนี้ด้วยนะว่า
เออ
อยากมา
กงโทรไปบอกนะว่า แบบน็อตพาเตี่ยไปหาหลานหน่อยสิเตี่ยอยากถ่ายรูปกับหลาน
อืม
ดีใจมากตั้งแต่ยังอุ๊ยขอโทษครับขอโทษครับ ตั้งแต่ยังไม่ได้นี่เลย
ครับ
ติดยังไงฮะเนี่ย
หนีไปเลยลูก
หนีบเลยลูกหนีบเลย
อ๋อหนีบเลย
ก็ด้วยความที่เราเหมือนชอบทำธุรกิจแต่เด็กมันก็เลยทำให้เราเลือกเรียนทำเศรษฐศาสตร์ด้วยปะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ด้วยครับจริงๆจริงๆแรกๆนะครับเข้ามาวงการการเรียนก่อนเลยนะฮะที่จะเข้ามหาลัยคือเป้าหมายคือตอนแรกจะมาทางแพทย์เลยทางแพทย์ทันตะอะไรเงี้ยครับผมก็มีโอกาสสอบอะไรแล้วแหละแล้วก็เหมือนกับมีการผันเปลี่ยนรู้สึกว่าไม่ใช่ทางของเราอะไรเงี้ยครับผมก็มาทางวิศวะอะไรอย่างงี้ก่อนก็ติดนะครับสอบติดแล้วก็ไม่ได้เรียนเหมือนกันจน
อืม
อืม
กระทั่งรู้สึกว่าผมก็ทำธุรกิจอย่างงี้นี่แหละไปช่วยงานตั้งของรุ่นพี่ตั้งแต่วัยมัธยมขอเขาไปฝึกงาน ขอไปฝึกงานแล้วมันทำให้คนพบว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เรารักที่สุดมันคือตรงนี้
อืม
ใช่
อยากรวย
กับประจวบเหมาะช่วงนั้นเข้าวงการบันเทิงรู้สึกว่า ผมอยากทำวงการบันเทิงอยากทำธุรกิจก็เลย
อืม
บอกกับตัวเองว่าถ้าทำวงการบันเทิงทำให้ถึงที่สุด ถ้าทำธุรกิจทำให้ถึงที่สุด
อืม
พอวันหนึ่งมีจังหวะและโอกาสนะครับก็พยายามทำทุกอย่างให้ถึงที่สุด
อืม
จบมาเกรดเป็นที่น่าพอใจไหม
ครับ เป็นที่น่าพอใจครับใช่เป็นน่าพอใจก็ไม่คาดคิดเหมือนกันตอนแรกนึกว่าเกรดเราจะประมาณแบบว่าด้วยความแบบช่วงแบบเข้าวงการใหม่ๆนะครับปรับตัวไม่ได้จริงๆเกรดตกมากๆลงไปแบบหลายจุดเลยนะครับพออันเนี้ยจบมาเออโอเคเป็นที่น่าพอใจนะครับผมแต่ว่าด้วยความว่าเรามีทำงานต่างประเทศด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราพอใจนะกับตรงนี้ที่บางช่วงที่เหมือนกับว่าขออาจารย์ด้วยทำด้วยอะไรเงี้ยกับเกรดตรงนี้เรารู้สึกว่าเราพอใจเกินคาดครับที่ตั้งเป้าหมายไว้
บอกได้ไหมเท่าไหร่ บอกได้ไหมคะ
อืม
ครับ
บอกไปเลย
บอกได้ไหม
เลยเลข3มาครับ
อ่
อ่าโอ
ใช่
า
เค
เพราะผมตั้งเป้าไว้ว่าจบไม่อยากให้ต่ำกว่า3แต่พอเลยมาเราก็รู้สึกว่าโอเคเลยมาไกลอยู่
อ่า
<laughs> นะครับใช่
อืม มีจะเรียนต่อไหมอยากเรียนต่อไหม
เรื่อง แผนหลังจากนี้
จริงๆผมมีดูครับเป็นทั้งคอร์สที่แบบว่าสามารถที่จะแบบwork งานไปด้วยได้แล้วก็เหมือนกับว่าทำแบบว่าวงการบันเทิงไปด้วยได้ตรงนี้ใช่ไหมครับก็ดูอยู่เหมือนกันปโทบางสาขาให้เรารู้สึกว่าเราอยากเติมเต็มแต่จริงๆส่วนตัวผมอะครับผม
อืม
take คอร์สเป็นคอร์สแบบสั้นๆ3เดือนหรือว่าอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเป็นหลายชั่วโมง16ชั่วโมงอะไรเงี้ยอยู่แล้วส่วนตัวผม
อยู่แล้ว
take คอร์สเกี่ยวกับ business ตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
อืมต้องพักก่อนต้องพักก่อนป่ะหรือว่าต่อเลยที่ดูไว้
ใช่ครับ
ขอลุยงานก่อนเลย
อืม
น่าจะทำตอนนี้น่าจะขอลุยงานก่อนครับแต่ถ้าเป็นปโทจริงจังเนี่ยมันจะมีเวลากำหนดในการที่ต้องทำให้จบใช่ไหมครับก็เลยอยากดูก่อนแต่ว่าตอนเนี้ยยังเติมเต็มความรู้ครับด้วยการว่าเรียนในพวกของแบบว่าคอร์ส
อ่า
business ต่างๆอยู่แล้ว ก็จะอาจจะเรียนคอร์ส
อืม
business พวกนี้ไปเรื่อยๆก่อนอันนี้ก็จะเป็นใบ certificate ที่เราได้เรื่อยๆอยู่แล้วเราทำเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าปริญญาอะไรเงี้ยเดี๋ยวน่าจะดูกันอีกทีหนึ่งครับ
อย่างวันนี้แฟนๆจัดงาน
ใช่ครับ
ดีให้เป็นยังไงบ้าง
วันนี้ดีใจมากครับพี่ๆแฟนคลับแบบจัดงานให้วันนี้เป็นแบบงานแบบว่า congratulation ที่แบบว่าเป็นบัณฑิตใหม่ป้ายแดงนะครับผมก็จริงๆเรียกว่าป้ายแดงไหมจบมาปีครึ่งแล้ว <laughs> นะครับผมแต่ว่าเพิ่งได้รับครับผมก็ดีใจครับจริงๆต้องขอบคุณพี่ๆแฟนคลับชาวมิงเอ๋อทุกคนเลยผมแบบบอกตลอดเลยว่าผมโชคดีมากที่ผมมีทุกคนผมโชคดีที่แบบว่าทุกคนแบบมอบความรักให้แล้วแบบผมก็โชคดีที่แบบว่าผมได้ส่งความรักกลับไปหาทุกๆคนจริงๆต้องขอบคุณทุกๆคนมาก
อืม เห็นวันนี้ เห็นวันนี้มีแฮชแท็กที่น่ารักน่ารักด้วยสำหรับเรากับแฟนคลับในคอน
ครับ ใช่ครับจริงๆตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อืม
ทั้งวันนี้แล้วก็เมื่อวานเป็นแบบเหมือน congratulation อะไรอย่างเงี้ยยินดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักครับพี่ๆทุกคนเล่นแท็กผมก็เข้าไปนั่งอ่านสนุกสนานกันเพราะเมื่อวานจริงๆที่ทางมสวมีแบบซ้อมรับปริญญาแบบรอบแรก ซึ่งพอรอบแรกปุ๊บมันเลยทำให้แบบว่าเราเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วก็มาวันนี้ต่ออะไรเงี้ยใช่น่ารักมากครับต้องขอบคุณทุกคนจริงๆ
บอกเห็นเมื่อกี้เดินผ่านแบบไม่ได้มีแค่แฟนคลับชาวไทยมี
ใช่ครับมีแฟนคลับแบบชาวต่างประเทศมาด้วยใช่ครับผมมีหลากหลายประเทศเลยนะครับก็ยังไม่เห็นมากแต่ตอนนี้เห็นคุณแม่ถ่ายรูปอยู่ <laughs> มองมาเห็นคุณแม่
ได้เดินดูงานยังแบบเป็นยังไงบ้าง
ยังเลยครับผมยังไม่เดินดูเลยผมแบบว่าเพิ่งถึงไม่นานเองอะไรเงี้ยเขาก็เอาผมไปอยู่ในห้องนั้นก่อนนะครับแล้วก็มีของกินมากมายให้ผมนะครับเลือกสรรนะครับสนุกกับของกินมากเลยครับกินไม่หยุดเลยนะครับ
อืม อย่างวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรร่วมกับแฟนคลับบ้างครับ
มีเยอะเลยครับมีอย่างน้อยๆเรามีถ่ายรูปมีแบบกิจกรรมที่เล่นเล่นนู่นนี่นั่นกันหน่อยๆแหละนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับผมสร้างความสนุกกันแล้วก็อยากจะถ่ายรูปทุกคนหนึ่งต่อหนึ่ง ใช่จริงๆหลายๆคนก็ถามเหมือนกันว่าทำไมคือผมมาเลือกอยากจะจัดงานเนี้ยตั้งแต่คุยกับว่าพี่เชนก่อนแล้วแหละที่ผู้จัดการว่าแบบว่าอยากจะจัดอันนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เป็นประจวบเหมาะพอดีครับว่าผมอะอยากแบบคือถ้าเกิดสมมติว่าอยู่ที่มอเนี่ยบางทีแบบญาติพี่น้องมา
อืม
เพื่อนๆมาอะไรเงี้ยคือผมแบ่งเป็นวันเลยนะอย่างวันก่อนเป็นเพื่อนผมวันให้เพื่อนให้เพื่อนเลยเพื่อนทุกคนล็อกไว้ครอบครัวผมเดี๋ยวไปวันที่17
อืม
ใช่ที่เป็นวันรับจริงเดี๋ยวถ่ายกับปริญญาเลย
อืม
วันนี้จะเป็นวันที่ผมให้กับแฟนคลับเต็มๆผมอยากให้แต่ละวันครับคือเราไม่สามารถเจอทุกคนได้แต่จะทำให้วันนี้มันเจอกับทุกคนได้มากที่สุดวันนี้ก็เลยอยากให้เป็นวันของพี่ๆแฟนคลับชาวมิงเอ๋อทุกคนครับ
รู้สึกไงบ้างที่เหมือนเขาอยู่กับเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่เราเหมือนประสบความสำเร็จในชีวิตเขาก็มาร่วมแสดงความยินดี
ผมรู้สึกว่าผมจะพูดตลอดว่าเราอยู่กันเป็นครอบครัวที่ชื่อว่าหมิงเอ๋อครับวันนี้ครอบครัวเรามีทั้งอาจจะโตขึ้นหรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ย มีครอบครัวที่บางคนอาจจะมีภารกิจอะไรก็แล้วแต่ผมรู้สึกว่าวันนี้ครอบครัวเราโตขึ้นนะครับแล้วผมรู้สึกผมเป็นบุคคลที่รวมครอบครัวดีกว่านะครับเราเป็นคนที่รวมครอบครัวแล้วเราแบบ ได้โตไปกับทุกๆคนทุกๆคนได้แบบว่าเห็นพัฒนาการของเรา รู้สึกแบบว่าในแต่ละอย่างดูเราทำแต่ละสิ่งที่ทั้งดีบ้างถูกบ้างไม่ดีบ้างผิดบ้างอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นการเรียนรู้อะครับจนมันวันเนี้ยมันผมยังรู้สึกเรายังไม่โตขนาดนั้นนะแต่ว่ามันเป็นการเรียนรู้ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นเราได้โตมากขึ้นแล้วผมก็เชื่อว่าในพี่ๆแฟนคลับครอบครัวผมก็ได้เรียนรู้ในสิ่งที่ผมเรียนรู้เหมือนกันรวมถึงในสิ่งที่หลายๆคนแบบว่าเรียนรู้ผมก็ได้รู้จากเขาเหมือนกันบางอย่างครับบางทีผมแค่เข้าไป Twitter อะผมก็ได้เรียนรู้จากอะไรหลายๆอย่างแล้วอะโดยที่แบบว่า มันอาจจะหาไม่ได้ถ้าแบบเราไม่ได้อยู่ในครอบครัวนี้เราไม่ได้เจอกันในเวลานี้ซึ่งวันนี้นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมรู้สึกว่าเราโชคดีมาก
และซาบซึ้งใจเบอร์ไหนที่เขายังอยู่กับเรา
ครับ อ๋อ จะเรียกเบอร์ไหนดีจริงๆมันเป็นสิ่งที่มันมีความสุขมากครับผมเอาตรงๆแบบทุกครั้งที่ท้ออะถ้าไม่มีแฟนคลับผมก็ไม่รู้ว่าเราจะผ่านทุกครั้งที่ท้อเราจะผ่านทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าแบบเราต้องการกำลังใจไปยังไงแต่เนี่ยมันหันหลังไปมันมีรูปทุกคนตลอดเวลาเลยครับมันมีความสุขมันมีความรักของทุกคนรออยู่
อืม
เนี่ยครับทุกอย่างมันเกิดจากคำว่าความรักและความสุขเหมือนที่ผมเคยแบบให้สัมภาษณ์หลายครั้งไปแบบมันคือความรักที่มันเกิดขึ้นจากที่ผมทำงานที่ผมรัก ความทำให้แบบทุกๆคนมีความสุขทุกคนก็มอบความรักให้ผมแล้วผมก็รู้สึกว่าก็ได้รับความสุขกลับมาแล้วก็ได้ความรักในที่มอบให้กับทุกคนอีก มันเป็นอะไรที่มันแบบโหหาที่สุดไม่ได้จริงๆอ่ะ
ถือเป็นของขวัญสุดพิเศษในการ
ครับ ผมรู้สึกว่าผมมีเงินเป็นพันล้านผมก็ไม่สามารถที่จะมีอะไรแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ทุกคนบอกว่านี่คือแบบการที่เป็นพรหมลิขิตเนี่ยครับพรหมลิขิตที่แท้จริงคืออะไรแบบเนี้ยผมรู้สึกอย่างนั้น
ครั้งนี้
ครับ
เตรียมอะไรจะพูดกับเขาไหมคะ
ก็อยากจะขอบคุณทุกคนครับวันนี้เรียนจบแล้วครับ <laughs> เรียนจบแล้วนะครับหลายๆคนถามตลอดว่าจะรับปริญญาหรือเปล่าจะรับปริญญาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้จบแล้วครับก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมที่อยู่ข้างๆกันมาเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันหลายๆคนแบบว่ากลัวจะนอนดึกอะไรเงี้ยนอนดึกเองหรือว่าแบบทำงานดึกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหลายๆคนเป็นคอยเป็นส่งความเป็นห่วงตลอดผมก็ได้อ่านตลอดก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมก็วันนี้เรียนจบแล้วนะครับผมก็ จริงๆปริญญานี้ไม่ใช่ของผมคนเดียวหรอกผมอยากจะแบบปริญญาเนี้ยเป็นความสำเร็จที่ของพวกเราครอบครัวชาวหมิงเอ๋อทุกคนครับ
อย่างวันนี้เห็นเขามีขบวนสิงโตมี backdrop เงินสดอะไรมา
ใช่ครับเห็นอยู่ครับว่าเนี่ยมีขบวนสิงโตมีเชิดสิงโตมีอะไรรอดูเลยนะครับชอบมากนะครับรู้สึกว่าแบบ
เออคือยังไงคือแบบทำไมเราถึงชอบเราชอบหรือยังไง
อาจจะเป็นเพราะบ้านผมจีนก็ได้
อ๋อ
<laughs> เราเป็นคนจีนเราเป็นคนจีน
นึกว่ามันมีที่มาอะไรหรือเปล่า
อาจจะไม่ผมน่าจะไม่มีที่มาอะไรนะครับแต่ว่าที่บ้านผมอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนจีนอยู่กับศาลเจ้าตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยจริงๆจริงแบบการเชิดสิงโตเป็นการแบบว่าอวยพรด้วยแหละ
อ่า อ่า
อวยพรให้แบบมั่งมีสีสุขมีความสุขเป็นการเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ยสิงโตก็เป็นสัญลักษณ์อยู่แล้วมีมังกรมีอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ของแบบความสุขอยู่แล้วของแบบความเฮงๆปังๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่
โอเคเนาะค่ะ
ได้ขอบคุณครับ